ค่ะ อันดับแรกแนะนำก่อนนะคะ ท่านที่สมัครสมาชิกช่องป้านาถนะคะ จะได้รับอันนี้ฟรีค่ะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ส่งให้ฟรีถึงบ้านค่ะ สำหรับท่านที่สมัครสมาชิกนะคะเนี่ยค่ะ ท่านเคยสมัครแล้วหรือท่านที่จะสมัครใหม่ได้เลยค่ะ ท่านที่สมัครแล้วนะคะ ส่งชื่อที่อยู่มาค่ะ แอดเพื่อนมานะคะ เพิ่มเพื่อนมาในแอปเขียวค่ะ ส่งชื่อที่อยู่มา ป้านาถจะส่งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ มาดูเหรียญที่FC ส่งมาให้ป้านาถนะคะ FC ส่งเหรียญอะไรมาขายบ้างค่ะ มาชมกันค่ะ โอ้โห เหรียญสวยจังเลย เหรียญ1 บาทที่ระลึก1 บาทหมุนเวียนค่ะนี่หมุนเวียน ตัวติดผลิตน้อยหายากนะคะ เหรียญ1 บาทพศ 2500 ค่ะ 2500 นะคะ ตราแผ่นดินต้องสังเกตให้ดีนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด3รุ่นนะคะ ที่เหรียญใหญ่อะค่ะ ตราแผ่นดินเหรียญใหญ่ จะมี 2,500 2,505 และ เสด็จนิวัฒน์พระนครที่คล้ายๆกันนะคะ เดี๋ยวป้านาจะหามาให้ดูว่ามีมาไหม ถ้าเขามีมานะคะ เดี๋ยวป้านาหยิบมา มีไหม ไม่เจอ ไม่เจอค่ะ เจอ 2,500 อย่างเดียว ค่ะ เจอ 2,500 อย่างเดียว ถ้าเจอเดี๋ยวป้านาเอามาให้ดูเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ว่าแตกต่างกันอย่างไรท่านจะได้ สังเกตดูนะคะ เผื่อเจอจะได้รู้ว่าอันไหนราคาเท่าไหร่ ถ้าเป็นเสด็จนิวัฒน์พระนคร รับซื้อเหรียญละ 20 บาท 2,500 รับซื้อ 20 บาท แต่ถ้าเป็น 2505 จะรับซื้อแค่ 4 บาทเท่านั้นค่ะ มาดูเหรียญต่ออู้ นี่อีกเหรียญหนึ่งที่หายากนะคะ เหรียญ1 บาท อันนี้ที่ระลึกค่ะ1 บาทที่ระลึกเสด็จนิวัฒน์ <laughs> ขออภัยค่ะ ติดเสด็จนิวัฒน์พระนครโอ้มีหลายเหรียญมากเลย เหรียญ1 บาทที่ระลึก WHO อ่ะดูหน้าหลังดีกว่าเนาะ อ่ะโอ้เขาใส่เมาส์เขาเก็บเนี่ยค่ะ นักสะสมเก็บเขาจะเก็บแบบนี้นะคะเขาจะเก็บแบบว่า ใส่ส่วนมากจะใส่ตลับหรือไม่ก็ใส่เมาส์แบบนี้ใส่เมาส์ดีกว่าป้านาถว่านะ ใส่เมาส์แบบนี้เก็บง่ายกว่าเขาแบนเนาะถ้าใส่ตลับแล้วเขาจะหนา เหรียญ1 บาทที่ระลึก WHO นะคะจำนวนผลิตเพียง1 ล้านเหรียญเป็นตัวติดผลิตน้อยอันดับหนึ่งของเหรียญ1 บาทค่ะ เหรียญ1 บาท ทั้งหมดก็จะมีเกิน10 วาระเนาะประมาณ15มั้งถ้าจำไม่ผิดป้านาถก็ไม่ได้ดู ข้อมูลชัดเจน เพียงแต่ประมาณนะคะ เหรียญ1 บาทที่ระลึก โดยประมาณนะคะ แต่เหรียญนี้เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยอันดับหนึ่งของเหรียญ1บาทค่ะ WHO หรืออนามัยโลกนะคะจำนวนผลิตเพียง1ล้านเหรียญเท่านั้นค่ะ เหรียญนี้ป้านาถรับซื้อเหรียญละ20บาท อันนี้เป็นเหรียญเขาเก่าเก็บเขาผ่านใช้อะค่ะ จะบอกว่าผ่านใช้ คือไม่ใช่ UNC อะค่ะ เป็นเหรียญไม่ผ่านใช้มั้งผ่านใช้น้อย ประมาณนี้ค่ะ สภาพดีต้องพูดอย่างนี้ใช้คำจำกัดความใหม่ เหรียญที่อยู่ในสภาพดีไม่มีชำรุดไม่มีบิ่นค่ะก็ถือว่าเหรียญสวยนะคะ เหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ 20 บาทนะคะ เหรียญ WHO หรืออนามัยโลกค่ะ ต่อมานะคะเอาเหรียญตัวติดผลิตน้อยอีก1เหรียญ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยเช่นกันนะคะเอาดูด้านหน้าและด้านหลัง เหรียญนี้มีความหมายตรงกับบ้านเรานะคะ คือเนี่ยค่ะ แม่โพสพค่ะ แม่โพสพคือเป็นเครื่องหมายของการเก็บเกี่ยวพืชผลทางการเกษตร คือเอาข้าวขึ้นยุ้งขึ้นฉางนะคะ จะต้องเรียกขวัญแม่โพสพนะคะ เอายังไงล่ะอัญเชิญข้าวขึ้นยุ้งขึ้นฉางอะค่ะเราต้องขอบคุณแม่โพสพเนี่ยค่ะ ถือรวงข้าวนะคะ เพราะแม่โพสพเดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่จะไม่รู้จักแล้วค่ะ ถ้าเป็นคนรุ่นเก่ารุ่นแบบรุ่นป้านาถเนี่ยจะนับถือมากทุกยุ้งฉางจะมีเขาใช้ฟางมัดค่ะเขาใช้ฟางมัดเป็นลักษณะคล้ายๆแบบเป็นหุ่นน่ะนะคะ เอาไว้ในยุ้งในฉางเฝ้าข้าวอะค่ะ เป็นเหมือนยังไงล่ะ จะเรียกว่าเป็นมงคลเป็นสิ่งสักการะอะไรเงี้ยประมาณนี้ป้านาถพูดไม่ถูกแต่รู้ว่านับถืออะเป็นของที่เรานับถือนะคะเราก็เซ่นไหว้ทำขนมอาหารหวานคาวถวายค่ะ แม่โพสพนะคะ เรียกขวัญแม่โพสพที่เราได้ทำนาได้ข้าว แม่โพสพช่วยให้เราให้ชาวเกษตรกรนะคะ เป็นขวัญกำลังใจอะนะคะ เนี่ยค่ะ แม่โพสพนะคะ แล้วก็ด้านหน้าก็คือโปรยข้าวนี่แหละค่ะ คือความหมายเดียวกันนะคะเหรียญแรกด้านบนด้านหน้าก็คือโปรยข้าวตอนเพาะปลูกด้านล่างเนี่ยค่ะ ก็เป็นด้านหลังแม่โพสพหลังจากเก็บเกี่ยวสำเร็จสมบูรณ์ค่ะ เป็นเหรียญที่มีความหมายอย่างยิ่งสำหรับเกษตรกรชาวนาไทยนะคะแล้วมาดูเหรียญต่อไป WHO ดูแล้ว อันนี้3รอบ เอ๊ะมีเหรียญอ๋อเสด็จนิวัฒน์ไม่มี มีไหม ไม่เจอ จะต้องมีอีกเหรียญหนึ่งที่เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยนะคะ แต่ของเขาไม่มีมาไม่มีส่งมาขายป้านาถค่ะ คือเหรียญเสด็จนิวัฒน์พระนครนะคะ เป็นเหรียญ1 บาทที่ระลึก จริง ๆ แล้วเสด็จนิวัฒน์พระนครเขาไม่ใช่เหรียญตัวติดผลิตน้อยค่ะ แต่เขาเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมนะคะ เป็นเหรียญที่มีกระแสเขาเชื่อเรื่องพุทธคุณ เป็นเหรียญที่มีกระแสได้รับความนิยมค่ะ ราคาก็สูงนะคะ เสด็จนิวัฒน์พระนคร